พามาชมเจ้าดอกกรรณิการ์ก้านส้มไม้ดอกหอมบานเย็นร่วงเช้า เราจะเก็บดอกอย่างไรให้สีคงทนและไร้เชื้อรา Nyctanthes arbor-tristis หรือ Night Blooming Jasmine หากเราสังเกตชื่อสามัญในภาษาอังกฤษนะครับ เราจะพบว่าดอกนี้มีการบานในช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วก็จะหลุดร่วงจากต้นในช่วงเช้า ลักษณะทรงต้นของกรรณิการ์เป็นไม้พุ่มที่ดูเหมือนจะเลื้อย แต่ก็ไม่เลื้อย กิ่งก้านก็ดูเก้งก้าง สเปะสปะไปมาดูไม่เป็นระเบียบ ส่วนลักษณะดอกตูมคล้ายดอกมะลิหรือดอกพุด ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาอยู่ในวงเดียวกับมะลินั่นเองครับ แต่ตัวก้านดอกเขามีสีส้มสีแสดจัดๆตัดกับกลีบดอกสีขาว นึกคล้ายกับเจ้าฟิโลก้านส้มหรือฟิโลดอนบิลิทายนั่นเอง ดอกชุดหนึ่งก็จะมีประมาณ สามถึงห้า ดอก ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ เขาจะมีดอกออกมาจากแป้นหรือฐานที่อยู่ตามช่อนะครับ ถ้าดอกไหนบานไปแล้วหรือร่วงไปแล้วก็จะมีเหมือนหลุมตรงกลางนั่นเอง นี่นะครับ เป็นลักษณะของดอกที่ยังไม่บานแล้วก็ดอกที่พร้อมจะบาน ก็มีการให้ดอกออกทั้งปีครับ แต่ในช่วงหน้าหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราก็จะให้ดอกมากเป็นพิเศษ ขึ้นอยู่กับการดูแลและความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับ เมื่อมีการผสมเกสรที่สมบูรณ์นะครับ เขาจะติดเป็นเมล็ดเป็นฝักแบบนี้เป็นรูปทรงแบนๆ เป็นสีเขียวๆนะครับ ช่วงอ่อน จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ใช้เวลาเพาะประมาณ ยี่สิบ วัน เมื่อเราสัมผัสผิวใบจะพบว่าค่อนข้างสากมือ ตัวที่พบในประเทศไทยหรือส่วนใหญ่จะเป็นแบบขอบเรียบนะครับ แต่ในอินเดียพบว่ามีขอบเป็นใบแหลมๆจักๆด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นดอกที่ร่วงหล่นที่พื้นในตอนเช้าครับ เราก็สามารถมาเก็บดอกกรรณิการ์ไปถ่ายรูปไปลอยน้ำ อ่า เป็นดอกไม้ที่หอมทีเดียวครับ หอมเย็นๆ นี่สีส้มสวยงามทีเดียวครับ ต่างจากดอกมะลิ จากการสังเกตและก็ทดสอบนะครับ พบว่าเจ้าดอกกรรณิการ์มีอายุค่อนข้างสั้นกว่าดอกมะลิ หรือว่าเราอาจจะสัมผัสที่ตัวของกลีบดอกมากเกินไป ถิ่นฐานดั้งเดิมของกรรณิการ์พบได้ในแถบประเทศอินเดีย เนปาล ปากีสถาน แล้วก็ลามาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน เราก็มีการนำประโยชน์จากต้นกรรณิการ์ทั้งในส่วนของดอกของใบของรากของลำต้น มาใช้ในสรรพคุณทางยามากมาย ถ้าเราปลูกเลี้ยงไว้นานๆนะครับ ทรงต้นก็จะสูงได้ตั้งแต่ สาม เมตรถึง ห้า เมตรขึ้นไป นี่ก็ถือว่าต้นนี้ปลูกมานานนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งและเพาะเมล็ด จากการสืบค้นข้อมูลทั้งประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับ ก็พบว่ามีการวิจัยเกี่ยวกับการนำประโยชน์ของกรรณิการ์มาใช้มากมายทีเดียว นี่ทรงต้นก็จะออกเป็นสี่เหลี่ยมถ้าเราสังเกตดีนะครับ นี่ต้นแก่แล้วนะครับ ทรงต้นจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม ถ้าเราสัมผัสด้วยผิวมือจะทราบได้ดีเลยว่า ทรงต้นเขาจะ เป็นเหมือนเหลี่ยมขึ้นไป ชัดเจนในการนี่นะครับภาพนี้ เห็นว่ามันเป็นเหลี่ยมจริงๆอ่าเป็นกรรณิการ์ของแท้แน่นอนครับต้องเป็นทรงต้นเหลี่ยมถ้าต้นเล็กๆก็อาจจะมองไม่ออกอันนี้เป็นกรรณิการ์ด่าง วาริเกเต็ด ดูลักษณะใบด่างนะครับถ้าเรา ไม่สังเกตหรือไม่ซื้อจาก ร้านที่บอกว่าเป็นกรรณิการ์ด่างเราก็จะดูเหมือนเอ๊ะมันเป็น ต้นเฟื่องฟ้าหรือเปล่า นี่ บางคนนึกว่ามันเป็นโรคนะครับแต่ความจริงแล้วมันเป็นต้นด่างนั่นเอง เจ้าต้นกรรณิการ์ด่างต้นนี้ยังไม่ให้ดอกนะครับแต่ ก็ยืนยันได้ว่าการให้ดอกจะมีลักษณะเดียวกับกรรณิการ์ปกติก็จะมีดอกก้านสีส้มเช่นเดียวกัน นี่ ใบค่อนข้าง แปลกกว่าใบปกติ ใครชอบไม้ด่างก็ตามมาเก็บสะสมได้นะครับ ก็ให้ดอกเช่นเดียวกับต้นใบเขียวปกติ แต่อาจจะ สุขภาพไม่ดีเท่านะครับเนื่องจากส่วนสีเขียวของใบนะครับหายไปการสังเคราะห์แสงก็ลดลง ฉะนั้น การทำงานของพืชกลไกต่างๆก็จะผิดปกติจากต้นทั่วไป ที่เป็นความสวยงามของไม้ด่างนะครับ หลายคนก็ชื่นชอบผมก็เลยตามเก็บสะสม คราวนี้เรามาเริ่มทดลองว่าเก็บดอกกรรณิการ์อย่างไรไม่ให้ขึ้นราและสีเปลี่ยน เมื่อเราเก็บดอกสดนะครับ มันจะเน่าเละตากแดดสีก้านก็ดำ เก็บไปนานๆก็ขึ้นราเดี๋ยวนะครับดูนะครับ เละเป็นโจ๊กนะครับ มีน้ำๆแล้วก็เริ่มมีราขึ้น ในวิถีชีวิตปกติเราก็ใช้มือเปล่าเนี่ยนะครับเก็บดอกที่ร่วงหล่นตามพื้น ก็เอากระดาษมารองซับเสียหน่อยนะครับหวังว่า มันอาจจะดูดซับความชื้นได้บ้าง นี่ก็เป็นการทดลองในช่วงแรกๆจากนั้นก็เพิ่มซิลิก้าเจลนะครับมาช่วยดูดความชื้นอีกหนึ่งแนวทาง ก็หลังจากทดลองนะครับก็พบว่าไม่สามารถแก้ปัญหาดอกที่ขึ้นราและช้ำสีคล้ำได้ ก็เลย เปลี่ยน มาใช้ฟอร์เซปการคีบ หยิบจับตัวก้านดอกแทนห้ามใช้นิ้วมือนะครับ อ่าค่อยๆ คีบมันทีละดอก ครับก็มาวางบนแผ่นกระดาษเช่นเดียวกัน แล้วผมก็ เอากระดาษปิดทับอีกที ก็ไปวางซ้อนทับกันมากไม่ได้นะครับเขาก็จะ ทับไปทับมาความชื้นก็จะไม่หายช่วงแรกก็ใช้วิธีการผึ่งในร่มนะครับห่อกระดาษ เพื่อหวังไม่ให้กลิ่นเนี่ย หายระเหยหายไปก็พบว่าไม่ได้ผลนะครับ สีดอก ก็ยังเปลี่ยนแล้วก็มีเชื้อราขึ้น โดยเป้าหมายของเราก็คือสีของก้านต้องยังคงอยู่และไม่ขึ้นราด้วย นั่นก็เป็นโจทย์ ที่เราต้องแก้ปัญหา เราก็พบว่าอากาศในบ้านเรานะครับ ความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรานะครับ ช่วงที่ลมหนาวไม่มาความชื้นจะสูง ผึ่งยังไงราก็ขึ้นนะครับ คล้ำทั้งหมด ผมก็ทดลองซ้ำไปซ้ำมานะครับ ทิ้งไปก็เยอะมากทีเดียว ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากแม้อากาศจะร้อน สามสิบ องศา แต่ความชื้นยัง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยหาวิธีปรับเปลี่ยนมาด้วยการตากแดด แต่ก็ต้องเอากระดาษในหุ้มเอาไว้เช่นเดียวกัน นี่ลองไปตากแดดนะครับ จากการตากแดดหลายครั้งนะครับ ทำซ้ำมาหลายเดือน ก็พบว่า ไม่สามารถแก้ปัญหาความชื้นและสีของก้านดอกนะครับ ก็ยังเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน เมื่อเรามองด้วยสายตาเราคิดว่าเออแห้งดีแล้ว เราก็เอามาใส่ถุงพบว่าความจริงมันยังมีความชื้นแฝงอยู่นะครับ ใส่ถุงไม่กี่วันราก็ขึ้น จึงเปลี่ยนมาใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่ได้ซื้อหามานะครับ มีอยู่แล้ว ก็เลยเอาลมร้อนมาลองเป่าดูนะครับ เปิดเบอร์เบาที่สุด แล้วก็ เอากระดาษปิดซะหน่อยก็ยังดีครับ เมื่อเราปิดพบว่า ลมร้อนก็จะเปลี่ยนสีดอกแห้งไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ แห้งก็จริงแต่ว่ากลีบดอกไหม้ทีเดียวครับ ไหม้เกรียมเนื่องจากเนื่องจากตัวดอกได้ความร้อนที่สูงและรวดเร็วจนเกินไป จึงปรับเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟนะครับ ที่เอาไว้เปิด อบอุ่นลูกไก่นั่นเอง นี่เป็นหลอดไส้นะครับ สี่สิบ วัตต์ สีออกสีเหลืองส้มๆนะครับ ก็จะให้ความร้อนจากตัว อของหลอดไฟ ตอนเปิดเนี่ยก็ห้ามจับตัวหลอดนะครับ นี่สังเกตตัวไส้เขา วิธีการนี้นะครับ ช่วยขจัดความชื้นรอบๆ ได้เป็นอย่างดี ผมก็ทดลองแบ่งมา ดูก่อนอาจากนั้นก็เริ่ม ปรับเปลี่ยนระยะนะครับ ใช้ระยะใกล้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ แต่ก็ยังเอากระดาษหุ้มไว้เช่นเดียวกัน เนื่องจาก เกรงว่าความร้อนแล้วก็ กลิ่นจะหายไป นี่ก่อนเปิดความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังเปิดก็จะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นช่วงที่ก่อนลมหนาวจะมานะครับ สังเกตได้ว่าสีส้มของก้านดอกยังคงอยู่ชัดเจน ส่วนกลีบดอกก็จะมีสีคล้ำขึ้น เนื่องจากมีการปิดพักการทำงานของหลอดไฟบ้าง สังเกตนะครับ สีของกลีบดอกจะเป็นสีน้ำตาล แต่ตัวก้านยังคงเป็นสีส้มสีแดงให้เห็นอยู่ ก็เปลี่ยนมาใส่ขวดโหลแล้วก็รักษาสภาพไม่มีราขึ้นเลยนะครับ ใส่ไว้หลายวันก็ไม่มีราขึ้น เราก็ปิดฝาเอาไว้ทดลองดู อันนี้ลอง ไม่ปิดไฟสองวันนะครับ สังเกตได้ว่า ตัว ของกลีบดอกมีความเป็นสีขาว แล้วก็กรอบทีเดียวครับ ตัวก้านเป็นสีส้มสีแดงจัด นี่เอาเครื่องมือมาวัดนะครับ มีความขาวกว่าชุดที่เปิดไฟปิดปิดเปิดเปิดอ่าเมื่อดอกแห้งดีก็นำมาลองรวมกัน เห็นว่ามีความแตกต่างกันชัดเจน ผมก็นำมาใส่ขวดโหลแล้วก็ปิดฝาเพื่อป้องกันความชื้นจากภายนอกนะครับ เติมเติมเข้าไป เห็นความต่างกันชัดเจนทีเดียวครับ ไม่มีราขึ้น นี่เรามาลองใช้เครื่อง Food Dehydrator เป็นเครื่องที่ ดึงความชื้นจากดอกไม้ แล้วก็เพื่อดูความแตกต่างกันนะครับ ว่าระหว่างการใช้หลอดไฟส่อง แล้วก็การ ใช้ไอความร้อนจากเครื่องเนี่ยนะครับ เป่าพ่นขึ้นไปตลอดเวลา โดยใช้ความร้อนอยู่ที่ต่ำๆก่อนนะครับ นี่ลงทุนซื้อเครื่องมาให้ชม นะครับ วางโดยเอากระดาษรองไว้ด้วยนะครับ นี่ถือว่าเป็นการ ทดลองให้ชมและการพิสูจน์ไปด้วยกัน ผมเองก็อยากรู้ว่าเขาทำกันอย่างไรในการเก็บรักษาดอกไม้ให้แห้ง นี่ เมื่อเอาเครื่องมือมาวัดนะครับพบว่า ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะให้ความร้อนไม่ได้ตรงตามที่เราตั้งเอาไว้เราก็ มาลองวัดดูว่าเอ๊ะความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับมาตรวจสภาพดอกไม้กัน นะครับความชื้นอยู่ในช่วง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงนี้ยังไม่หนาวนะครับ นี่ ดูลักษณะของสีก้านดอกและกลีบดอกนะครับ นี่ ลักษณะ พอๆกับที่เราเปิดไฟทิ้งไว้สองวันนะครับแต่นี้ใช้แค่ วันเดียว เป็นการย่นระยะเวลานะครับแล้วก็ไม่ต้องรอนานก็ไม่สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าจากการเปิดหลอดไฟซึ่งบางทีหลอดไฟเราร้อนมากๆนะครับเราก็กลัวจะมีปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร อะไรพวกนี้นะครับ โดยเจ้าเครื่องนี้ก็สามารถตั้งเวลาได้ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ ผมก็ทดลองปรับดู แล้วก็เทียบสภาพให้เห็นนะครับระหว่างการใช้หลอดไฟและเครื่อง นะครับ เป็นอย่างไรพิสูจน์กันให้เห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้ใช้เครื่อง Dehydrator เทียบสภาพกันทั้งค่าเห็นกันจะๆครับ นี่ก็แล้วก็ ไปทดลองการ ให้สี ผมก็เลยเอาตัวที่เป็น กลีบดอกสีดำแล้วไม่สวยนะครับมาแช่น้ำดู เพื่อดูว่าสี ที่ให้จากก้านนะครับที่เขาบอกว่าเอาไปย้อมผ้า ถ้าผสมน้ำมะนาวหรือสารส้มเนี่ยสีจะติดทนนะครับ ก็เอามาแช่น้ำดู คนให้ดูนะครับว่าสีจะออกแค่ไหน นี่ จากข้อมูลก็สามารถนำไปย้อมผ้าได้นะครับ แล้วก็นำสีไปทำผสมอาหารผสมขนม นี่ใช้น้ำร้อนทดลองดูนะครับเติมร้อนลงไป พบว่าการให้สีไม่แตกต่างกับการใช้น้ำปกติทั่วไป นี่สีไม่ต่างกันนะครับใช้น้ำธรรมดาก็ได้ เพียงแต่ต้องแช่ไว้นานหน่อย ครับเอาดอก มา ที่เราไม่ได้ใช้นะครับมาทดลองให้ชมแช่น้ำทิ้งไว้ ก็ ตัวดอกเขาจะไปทำสกัดนะครับทำสารต่างๆ จากตัวกลีบดอกได้ด้วยนะครับตัวที่เป็นสีส้มเนี่ย จะมีน้ำมันหอมระเหย แช่ไว้นานยิ่งนานยิ่งสีเข้มนะครับ สังเกตได้ดีเป็นดอกที่ เราไม่ใช้แล้วเราก็เลยเอา แอลกอฮอล์มาฉีดพ่นดูนะครับถูกกับกระดาษดูพบว่า ให้สีที่ ชัดเจนนะครับเป็นสีเหลือง นี่ยิ่งบี้นานๆสียิ่งออกนะครับแอลกอฮอล์มาฉีด เผื่อใครจะไปทำ ศิลปะวาดภาพกับเด็ก ก็ใช้สีจากก้านของดอกกรรณิการ์ได้ครับ เป็นกิจกรรมที่ถ้าใครปลูกไว้ก็นำมา สร้างสีด้วยตัวเองสร้างผลงานศิลปะ นี่เรามาบี้สำลีดูนะครับ อันนี้เป็นสำลีชุบน้ำธรรมดา สีติดลองแอลกอฮอล์พ่นดูนะครับ ดูว่าสีจะออกกัดสีออกมาได้แค่ไหน ก็พบว่า สีที่ออกจากการ เอาแอลกอฮอล์ฉีดพ่นเนี่ยจะค่อนข้างเดียวกันเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถือว่ามากนะครับ จากข้อมูลเขาจะเอาไปตำ ไปขยี้ขยำนะสีจะออกมากขึ้น นี่ทดลองให้ชม ให้เห็นนะครับ ใครที่จะเอาสีไปย้อมผ้าไปวาดรูประบายสี แทนที่จะใช้ไอตัว ครามหรือตัวอย่างอื่นก็ลองมาใช้สีของดอกกรรณิการ์ดูก็จะได้สีเหลือง สีเหลืองสดทีเดียวครับ ส่วนใครจะไปต่อยอดสกัดเป็นน้ำหอมเป็นน้ำมันอะไรต่างๆก็ต้องไปศึกษากันต่อนะครับผมก็ ทดลองให้เพียงเท่านี้เนื่องจาก เป็นเกษตรกรธรรมดาครับแต่มีความชื่นชอบนี่เอาสำลีมา จุ่มให้เห็นนะครับ สังเกตได้ว่าสีติด ก้านคัตตันบัต สีชัดทีเดียวครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ